วันนี้ตลาดวันสุดท้ายแล้วก็จะฉลองกันนิดหน่อย ฉลองปีใหม่ กลับมาจากตลาดมาถึงที่นี่ก็มากินหมูกระทะกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ปาร์ตี้นิดหน่อย แล้วก็จะมีการจับฉลากของขวัญกัน
อ้าวแล้วไม่ใช้ iPad แล้วเหรอ
นี่ค่ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ สาวๆเขาเตรียมทำกับข้าวเตรียม โอ้โหนั่นแม่ค้าส้มตำเนี่ยแม่ ส้มตำเจ้านี้อร่อยนะคะ ส้มตำอุดรเนี่ยแซ่บขึ้นชื่อค่ะ เจ้านี้เขาทำอะไรคะ อ๋อ เจ้านี้ทำกุ้งผัดเนยค่ะ โอ้โห อร่อยแน่นอน ดูคนผัดสิคะหวานหวาน <laughs> แล้วเราก็มีขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ส่งท้ายปีใหม่ เออ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ <laughs> กำลังจะว่าส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่า <laughs> จ๊ะ
ขอค่าตัวด้วยนะคะ
ขอค่าตัวอะไรคะ คุณน่ะต้องให้ค่าตัวอีฉัน ถ่ายรูป อ่าเลเชิญแซบนะคะ Happy New Year นะคะ Merry Christmas ค่ะ อยากกินอะไรนะคะ จัดเลยค่ะ เหล้าก็มีไวน์ก็มา เบียร์ก็มีนะคะ โอ้โห คนนี้เขาก็โอ้โห เต็มปากเต็มคำสุดยอด <laughs> เพลงก็มันนะคะ จะเต้นก็ได้นะครับ
หมู
เดี๋ยวนะ
หมูนะครับหมูหมัก
รู้สึกว่าวันนี้หน้าบอสเราจะอิ่มเอมนะคะ แล้วก็ง่วงนิดนึง
ไม่นิดนึง
วันนี้จะเทปเทปนี้ให้เพื่อนๆดูหน้าบอสชัดๆนะคะ นี่แหละค่ะหน้าบอสเรา
นี่มันจะ
อ่าเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
แซ่บค่ะที่ชอบ อันนี้น้ำมันไม่ค่อยเดือดเนาะ
ไฟมันจะหมดแล้วนี่
เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็ง แล้วซ้อนกันเลย ต้องเอาไอ้เนี้ยพลาสติกมาซ้อนเลย
เดี๋ยวดื่มไปดื่มมาทำไมโฮการ์เด้นทำไมมันส้มตำมีรสส้มตำมีรสชาติออกรสชาติใหม่เลย
อันนี้เบาไฟไป
ไม่ไอ้แก๊สมันจะหมดแล้วใช้ให้มันหมด
มันต้องเปลี่ยนเลย
จอร์จเลย แก้วเล็ก
ไม่ทันใจ
ไม่ทันใจใช่ไหมหมูไม่สุกนี่ไง กินหมูดิบได้ไหม
ลุกทั้งงาน
ไม่เอากินปูดีกว่า
อร่อยกว่า
อะไรวะ
ถ้าตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันจะดิบๆมันจะไม่สุกอ่ะ
ไม่พี่เหรอเอาไปปิ้งไปปิ้งตรงนั้นเสีย
ไปจีอ่ะเรารู้ยัง
ไปจี่มันหน่อยใช่ไหม อุ้ยมันกุ้ง มีน้ำจิ้มไม่มี
นี่แหละ
เกินมือแล้วเนี่ย นี่ไง มือแล้ว อุ้ยมันเส้นลืมว่ะ ไข่ไหนลูกหาไม่เจอ
เป็น
มันวางไว้ตรงเนี้ย
ตู้เย็นนี่ไง มาเป็นที่วางอันนี้แล้วเนี่ย
กดกดปิดเลยค่ะ มันมีปุ่มกดที่อยู่
กดไม่เป็นพี่หรอ วางนี่แล้วกัน
น้ำฟาง พอละ
ทำวิดีโอคอนเทนต์ไว้เหรอ
มันเอานิดเดียว
ตัดหรือยังเนี่ย ตัดก่อน เอาแบ่งแบ่งแบ่งไปก็ได้แบ่งไป
โอเคกล้องอัจฉริยะ
รู้นะรู้นะคนไหนคนสวย จะตามคนสวย
ช่วงต่อไปจะเป็นการจับฉลากชิงของขวัญนะคะ คนแรกใครจะจับ ใครจะจับคนแรก
จอร์จ
จอร์จเปิดเวลา
จอร์จจอร์จ
ฟิวผู้อาวุโส
Yeah yeah the first.
ว่าสิ
โอ้โห อันเดียวนะ only one นะ โอ้ยนั่นนะเออ อันนี้ไปเลย โอเค
ได้ของเมียเหรอ
บอลก็จะดูฉลากก็จะจับ
อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรจอมมาเนี่ย
จอม
ว่ายังไง
อ้าวจอมเป็นคนว่าน้องจอมค่ะ
จอมเลย
คนแรกนะคะนั่นนะคะ คือเจ้าของ อ้าวเอาไปรับเย้ อ่าต่อไปจอมจับต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวถ้าใครได้ของมามาแล้วให้มาวินจับ
อ่า
ของใครเนาะ ของพี่สายลัก
อ้าวมาวินมาวินมาวิน
เอาเพิ่มเสียงเพลงได้ไหมเนี่ย
อ่าให้นะ
เพลงของใครเพลงใครเปิดใครเปิดเพลง
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
อ่า
เร่งแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเร่งให้
เอ๊ะเสืออันเดียวอ่าจับ
เอามาวินจับ เอาเพลงอะไรดีวะ
อันเดียวนะอันเดียวอันเดียว
อันเดียว อาทิตย์นะ อ่านเป็นหรือเปล่า
อ่านภาษาไทยเป็นลูก เอาอ่านจับได้ของพ่อแมว
อ้าว
พ่อแมว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีของจีโน่ไหมเมื่อกี้นี่
อ้าวไม่มีค่ะ
ต้องใส่จีโน่ไปด้วยนะเพราะเพื่อนพี่สามคน
เซฟเฟกเม no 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 มีลูกค้าเข้ามาอยากมาแจมกินหมูกระทะด้วยนะคะ
เก็บจีโน่เลยนะบ้านพี่สามอันนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอามาวินจับใหม่
เสียงเสียงเพลงสิ
เดี๋ยวมันต้องไปขึ้นจากตรงนู้น
จอช
จอช
จอร์จ
อ่ะไหนไหนอะของจอชมาสิ
ของจอร์จ
จอชปลุกตัว
ปลุกตัวละกระโดดเนอทอมบลา
อย่าเตะฟอมาวี่
Ah, pour moi, oui.
อ่า
Et qu'est-ce que je dois faire, hein?
นี่ไง
C'est juste
มานี่เพียงเพียงเพียง
donner นี่ไง
เอาฝนเราสองคน
อันนี้ได้แล้วมาวินจับได้ของจอร์จ
จับมาด้วยของจอช
จีโน่
ของจอร์จของ
มามานี่นี่จอชอันนี้
ลุง
จอชอันนี้มอบมอบไปได้ไหมคะ
อ้าว อ้าวไปเอาเลยครับของมาวิน
ได้ได้ทั้งสอง
เอ๊
ครับแมสซี่หรือยังของ
เอ
โอ้ได้ฮะเสื้อก็แกะไปสิ
เอาต่อไป ก็เป็นใครจับอ่ะเพราะว่าจอร์จไอ้นี่อ่ะ
อ่ะค่อยจับก็ได้
อานุ้ยทำไมเสียงไม่มี
จอร์จก็ให้จอร์จจับไม่ใช่เหรอ
ก็จับไปแล้วค่ะ
อ๋อ
อะไร
ไอ้นุ้ยเอ็งไปทำอะไรกับเสียง
เปิดเสียง
โอ้โหโอ้โห
ยังยังใครจับให้พี่คนคนใหม่จับ
แมวจับไง
เลขที่ออก
เลขที่ออก
ฝน
โย่โย่
อ่ะต่อไปฝน
แมสซี่
บน
เอาเหลือยังเหลืออีกเป็นสามอันสี่อันเลยเหรอทำไมเหลือเยอะจัง
เหลือ เหลือสิ เหลือนุ้ยจีโน่
ก็พี่แหววยังไม่ได้ไง
อ๋อฝน
ฝนด้วย
จีโน่ด้วยไง
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเปิดเลยเปิดเลย
โอ้โห พี่
ไปปั๊บ
ได้สลับกันโอเคแม่เอาให้ฝนนะคะ
เอ้าก็พี่แม่พี่แม่จับแล้วใครไม่จับ
เออ
ได้
เดี๋ยวก็ต่อไปก็เป็น
พี่แต่ละจับยัง
จับ
เป็นพี่แหววแล้วจับ
มาวินจับ
ไปแล้ว
เย้เย้
อ่าพี่อา
เอ
อาเต ต่อไปเป็นพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่อยจะได้ของกันเองเลยเนี่ย
เออ
เออ
เราเปลี่ยนกันถ้าจะได้ของพี่กับของพี่แหวว
เปิดให้หน่อย
อ้าวทำไมมันเหลือสามอันน่ะ
อ้าวนับเกินเหรอ
เฮ้ยหยอดเอาไปใส่
ของจีโน่ไม่ได้จับแล้วของจีโน่ด้วย
เอาไปใส่อันนั้นสิ
อ้าว
เอา จับได้ของตัวเอง
ของใครนี่
อ้าว
พูดเหมือนจะรู้เลยนะจะจับได้ของตัวเอง
แล้วอันนี้มันก็ก็จะเหลือแต่ของพี่แหววแล้วก็ของบ้านนุ้ยอะสิ
เออ
อ๋อ
แสดงว่าต้องเล่นกันนะเนี่ย แล้วเราจับพร้อมกันเหรอ ไม่มันมันมันค้างแค่คนเดียว
มันก็ต้องมีใครให้ได้ของพี่แหววไป
เออ
No no you can แลกกันเหรอเหรอบ้านค่อย ใครวะเนี่ย จีโน่เอ้ยใครมันจีโน่เอ้ยใคร
จีโน่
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 จีโน่มากระโดดมาแบวลูกจีโน่แบวกระโดดมาแบวนู่น
มาลากาโด
แปลว่ามันจะเกินมาอันหนึ่งสีเนาะ
งั้นของนุ้ยของพี่แหววก็ต้องแลกกัน ไม่ค่ะสองคนนี่ไง
เออต้องแลกกัน
เออใช่
เออ
พอนุ้ยก็แลกกับของพี่แหวว
เอางี้
อ่า
เออ
แล้วก็พี่แหววเอาให้นุ้ยนุ้ยให้พี่แหวว
ได้จีโน่มันได้ของใคร
เออใช่
ว่าจีโน่มันต้องจับ
จีโน่ก็ได้ของของแม่มัน
ก็มันเหลือสามไงเนี่ยมันเหลือสามอ่ะ
ถ้าสมมติเหลือสามถ้าสมมติว่าจีโน่จับได้ของป้าแหววค่อยก็ได้ของตัวเองสิ
เออใช่
ใช่
เออ
no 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 ไม่ใช่ใครใครไปถือของใครมา
มาวินว่าวไปทั่วบอก
ของจีโน่นี่
อันนี้ของใครอ่ะ
แกล้งน้อง
อันนี้ของจีโน่นี่ของจีโน่ต้องเป็นถุงนี้อันนี้ของแม่
อาศัยรัก
นี่ของจีโน่เอาให้ป้าแหวว
ดูนะ
โน่ให้ป้าแหวว
ไหนดูได้ไหม
ให้ป้าแหววป้าแหววได้
เย้
เย้ ไหนดูชี้ไหนดูชี้เป็นอะไรมาวินอยากดูด้วย โอ้ เป็นช็อกโกแลต
งั้นของพี่แหววน่ะเรามาทำอันใหม่ใครจะได้แค่นั้นแหละใครจะได้ของขวัญสองอันเอาอย่างนี้ไหมล่ะเพราะอันสุดท้ายอ่ะเพราะว่าของนุ้ยก็ทำได้ของ
เออ อ่างั้นของพี่แหววก็ให้นุ้ยค่ะ
อ่าของของที่ให้นุ้ย
อ่ะแล้วนุ้ยได้อะไร
อ่ะแล้วของไอ้จีโน่อ่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
ก็กลับก็ก็จับทุกคน
ของจีโน่ไง ใช่ไหมล่ะ
สร้างงาน
แล้วก็จับทุกคนดูว่าใครจะได้แค่นั้น
ไม่
สร้างงาน
สรุป สรุปใคร คนหนึ่งก็ต้องได้ของของของตัวเอง
โอ้โหนุ้ยนุ้ยของพี่หนักนะ
แล้วไอ้จีโน่ได้ จีโน่ไอ้จีโน่
ถือไม่ไหวลูกนุ้ยถือ
ว้ายทำไมมันหนักนมนมไปตามีหรือเปล่าเนี่ย
ลงไปจะมีแพ็คนึง
จีโน่
นั่นนั่นนะสอม
จีโน่
จีโน่
สอมเขียนว่ารางวัลแล้วก็เขียนให้มันครบทุกคนว่าใครจะได้แค่นั้นแหละ
เลี้ยงให้สิ เลี้ยงให้สิเอา
นี่ของพี่
จีโน่
ขนมป้าแหว
เหรอ
นี่ของจีโน่เอามาขนมป้าแหวว
วเนี่ย
ป้าแหววบอกแล้วว่าเป็นขนมขนมป้าแหวว
มีแค่แปดไม่ใช่ขนมมีแค่แปด
เออ
เอาไม่ใช่ขนม
เขียนแค่มีกระดาษแปดแผ่นแล้วเขียนรางวัลแค่นั้นแหละ
จีโน่นี่จีโน่ได้ของป้าแหววถือ
เอาแกะ
เขียน
ถือ
เลย
คำว่ารางวัลแค่แผ่นเดียว
ยกถือ
ที่เหลือมันเป็นว่างทำแปดแผ่น
นี่ได้แล้ว
ไม่มันเหลืออันนึงไง
ไม่ได้ของตัวเองเหรอ
อันนี้ของตัวเองใช่ไหม
ของ
งั้นงั้นก็เขียนเขียนชื่อ เขียนชื่อยกเว้นนุ้ย เออเอามาใหม่อยู่ไหนละเอามา
ไปไหนแล้วอ่ะ
นึกว่าราชมง
อ๋อไปทิ้งกันหมดละ
นึกว่าราชมง
ไม่ เขียนเขียนเขียนชื่อชื่อหนึ่งสองสามสี่สี่คน
จับใหม่
จับใหม่สี่คือได้ได้ได้ชื่อใครนุ้ยได้ชื่อใครก็เอาเอาของคนที่ได้ไปแลกกับนุ้ย
อ่าโอเค อ่าเว้ยเว้ย
อ้าว
โอเค
อ้าวแล้วหนูกินไปแล้วด้วย
ถ้ากินไปก็ไม่เอา
ลูกชายเธอไปแอบแกะแล้ว
อะไรเอาใหม่อะค่ะเขียนชื่อไงคะ
บอกให้มาแกะตรงนี้
ก็มีสายลัก สายลักได้ของใครวะอ๋อได้ของจอร์จเออของปาตอง
ของจอด
อ่าฮะ
อ่ะก็มีเมาส์กับฝนแค่นั้นแหละที่ได้ของกันเอง
เออ
งั้นก็งั้นก็เขียนเขียนเขียนพี่พี่กับฝนแค่นั้น
โอ้ย
ไ
มีชื่อเลยไม่เห็นมีชื่อเลย อ่านว่ายังไง
งั้นฝนแรกกันกับฝน
ของคนเหรอ แค่ของคนเหรอ
เออได้หมดละแลกกันใช่ไหมอันนี้
เออแลกกับฝน
เออ โอ้ย
จบการจับฉลาก
อุ่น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  น่าจะเป็นพันรวมอุ่นอุ่นโตโต้
มันก็เป็นผ้านวม
โตโต้
นี่ฮะแล้วของปลอม
เนี่ย
ตุ๊กตายาง
<laughs> สุดท้ายก็เป็นการตัดเค้กนะคะ จับไอ้นี่แล้ว จับฉลากของขวัญกันแล้ว แลกของขวัญกันแล้วก็กินเค้ก แล้วก็สุดท้ายก็กลับบ้านตัวใครตัวมันนะคะ ใครเมาก็นอนนี่
เอาไม่กลับนะไม่กลับนะไม่ใช่นะ
อ่ะคนคนคนบ้านใกล้เขาไม่กลับนะคะ ก็จะนั่งต่อไปอันเนี้ยหมูกระทะรอบที่สามร้อยแล้วค่ะ
เรา
<laughs> รอบที่สามร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับทริปนี้ คลิปนี้ทั้งคลิปตลาดแล้วก็ส่งท้ายนะคะ หมูกระทงหมูกระทะ หมากระทุหมูกระทะกระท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 ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคอมเมนต์นะคะ ถ้า ถ้าผู้ติดตามถึงพันเมื่อไหร่จะมา คิว แอนด์ อาร์ นะคะ สวัสดีปีใหม่ ไว้เจอกันปีหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยจบงามเนาะ
จบงามนะคะนี่
สวย
คนสวย
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year.
เสียงเสียงเปลี่ยนเลยพี่